สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในคลิปรอดหรือเทากันอีกแล้วนะคะ รอบนี้เนี่ยไม่ได้ซื้อของมาเองนะคะ พอดีว่าทาง Sephora ได้ส่งเครื่องสำอางมาให้ลองเล่นนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์เลยนะเขาแค่อยากส่งมาให้ลองเล่นเฉยๆนะ เพราะว่าเห็นลิกทำคลิปรอดหรือเทาแล้วเขาอยากเอาอันเนี้ยมาให้ลอง test ดูว่าผิวแทนใช้รอดไหมนะคะ ก็เป็นของแบรนด์ Makeup Forever นะ รุ่น Water Blend นะคะ เป็นรองพื้นสูตรน้ำที่ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ผิวมันผิวแห้งก็ใช้ได้ เพราะว่ารองพื้นสูตรนี้เนี่ยเขาเคลมไว้ว่ามันมีน้ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือทำให้มันเกลี่ยง่ายแล้วก็มันแห้งเร็วผิวที่ได้เนี่ยมันจะดูแบบไม่หนาไม่โบ๊ะนะคะ ดูเป็นธรรมชาตินะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผิวแทนเราอ่ะใช้รอดไหมนะ สีทาง Sephora เลือกมาให้อ่ะเป็นสี ว าย สามสองห้า นะคะ เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นขวดแก้วนะคะ ซึ่งค่อนข้างหนักเลย แต่ว่า packaging สวยนะคะ แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่เขาส่งมาให้ลองเล่นนะคะ เป็น primer นะ primer สูตรนี้ แล้วก็ฟองน้ำนะคะ แล้วก็ลิปสติกรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาสองแท่งนะเดี๋ยวจะมาลอง test กันเนาะว่ารองพื้นที่เขาส่งมาให้เนี่ยผิวแบบลิกอะใช้รอดหรือเปล่านะ เรามาดูเนื้อรองพื้นก่อนนะคะ คือเห็นจากสีที่เขาเลือกมาให้อะลิกว่าสีเนี้ยสำหรับผิวลิกนะลิกว่าทาแล้วขาว คืออันเนี้ยดูจากตาเปล่าๆเลยอะรู้สึกว่ามันยังขาวไป เนื้อสัมผัสของเขานะคะ ก็จะเหมือนที่เขาบอกเลยอะคือเหมือนแบบเป็นน้ำเลยค่ะคือทาแล้วเกลี่ยง่ายนะคะ สีที่ทางเขาเลือกมาให้เนี่ยมันยังขาวนะคะเห็นปะมันยังสว่างไปนะเออเดี๋ยวเรามาลองที่หน้ากันนะคะว่าสีมันจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มแรกเดี๋ยวขอลง primer นี้ก่อนนะ primer นี้เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าสามารถทำให้การลงรองพื้นมันดู smooth ขึ้นเนียนขึ้นแล้วก็ปกปิดพวกรูขุมขนนะคะ แล้วก็ทำให้ makeup เครื่องสำอางเนี่ยติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะเขาจะเป็นสีเนื้อเลยเนี่ยจะเป็นสีเนื้ออย่างเงี้ยเห็นไหมเอ่ยเนี่ยค่ะ เป็นสีเนื้อแล้วก็พอทาไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลืนเข้ากับผิวเรานะคะ ก็จะลงห้าจุดนะคะ ใครที่มีรูขุมขนกว้างก็เน้นในส่วนที่มีรูขุมขนกว้างนะ แต่ว่าลิกเป็นคนที่รูขุมขนไม่ได้กว้างอะไรนะคะ แต่ว่าอยากให้พวกรองพื้นเนี่ยติดทนนานนะ พอลง primer เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย feeling ที่จับที่ผิวนะคะ คือมันจะรู้สึกแบบเหมือนมีอะไรมาเคลือบผิวไว้นะคะ แล้วก็มันรู้สึกแบบพอจับแล้วดู smooth ขึ้นนะ อืมอ่ะเดี๋ยวเรามาลงรองพื้นกันนะ จะลงให้ดูก่อนครึ่งหน้านะคะวันนี้จะใช้ฟองน้ำที่เขาให้มาเลยนะคะ เป็นฟองน้ำอันนี้นะ เขาบอกว่าเป็นฟองน้ำที่ทำให้การลงรองพื้นมันเนียนเรียบขึ้นแล้วก็ลงง่ายขึ้นนะคะ นี่ แตะนิดเดียวพอนะคะ วันนี้ลงดูครึ่งหน้าก่อน นี่นะคะลงไปเสร็จเรียบร้อยหนึ่งชั้นนะคะ ก็จะเห็นเนาะว่ามันมันดูแบบเนียนกับธรรมชาติแล้วก็มันไม่ได้ปกปิดอะไรเลยกับผิวนะคะ คือเหมือนกับว่าเน้นเผยผิวแล้วก็เป็นรองพื้นที่สูตรน้ำบางเบานะ คือทาไปแล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเหมือนไม่ลงรองพื้นเลยนะคะ แล้วก็จับเนี่ยพอจับผิวแล้วก็คือผิวมันดูแบบมันไม่ได้แห้งแล้วก็มันไม่ได้ฉ่ำนะคะ อยู่แบบระดับแบบกลางๆคือจับผิวแล้วคือรู้สึกสบายผิวนะอืมแต่ว่าจะบอกว่าเขาไม่ได้ปกปิดอะไรเลยนะเห็นปะยังเห็นลงเหลือพวกรอยดำอยู่เนี่ยเดี๋ยวขอลงอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่ารองพื้นค่อนข้างบางเลยอะคือต้องลงอีกชั้นหนึ่ง นี่นะคะหลังจากลงไปสองชั้นแล้วนะคะก็จะเห็นเนาะว่าข้างนี้ดูแบบสว่างขึ้นมานิดนึงนะคะแต่ว่ายังคงความธรรมชาติของผิวอยู่นะจับแล้วคือไม่รำคาญหน้ามันไม่เหนียวไม่เหนอะเลยนะคะอีกข้างหนึ่งนะคะจะลงคอนซีลเลอร์นะใช้อันเดิมนะคะเป็นของ N Y X นะอันนี้เป็นสี ซี ดับเบิลยู สิบ นะคะ หลังจากที่ลงคอนซีลเลอร์แล้วก็รองพื้นตามอีกสองรอบแล้วเนาะก็จะเห็นเนาะว่าข้างนี้ใต้ตาดูสว่างขึ้นมานิดนึงนะคะแต่โดยรวมอะลีรู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างเลยนะคะก็ยังคงความเป็นธรรมชาติของผิวอยู่นะแล้วก็ให้สัมผัสที่บางเบานะคะก่อนที่เราจะมาสรุปกันนะคะจะมาลองลิปสติกที่ดูก่อนนะเขาส่งมาให้สองสีด้วยกันนะคะสีแรกเป็นสี ซี หนึ่งศูนย์หก นะคะอันนี้เป็นลิปสติกรุ่นใหม่ของเขาเลยนะเพราะทำออกมายี่สิบสี่สีด้วยกันนะ อืม packaging สวยมากนะคะ packaging เขาแบบเก๋ไก๋ดีแล้วก็เพิ่งเคยเห็นคนออกแบบ packaging อย่างเงี้ยดูดิ ตรงตรงปลายลิปของเขาอะมันเก๋ดีนะคะทรงมันสวยดีเดี๋ยวมาลองทากันว่าสีเป็นยังไงบ้าง โอ้ เป็นสีนูดนะแต่ว่าเป็นนูดที่แบบว่าชมพูเข้มนะคะแล้วก็เนื้อของเขามันจะเป็นเนื้อแบบครีมครีมแต่ว่าเป็นครีมที่ไม่ได้แบบครีมเหลวเป็นครีมที่แบบอารมณ์เหมือนแบบเป็น matte cream อะคือทาแล้ว มันดูแบบบางเบาแล้วก็เนื้อสีแน่นดีนะคะเดี๋ยวมาลองที่ปากกันเนาะว่าทามาแล้วเป็นยังไงบ้าง คือจะบอกว่าทามาแล้วสวยอะตอนแรกนึกว่าจะป่วยแต่ว่าทาแล้วแบบโอเคนะคะเข้ากับผิวแทนแล้วก็ปากคล้ำก็กลบมิดนะคะอีกสีหนึ่งนะคะอันนี้เป็นสี เอ็ม ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะเป็นม่วงที่สวยดีนะ เป็นม่วงอมแดงนะคะ อ่ะสวอตกันว่าเป็นยังไง โอ้สีนี้สวยมากเลยอะ เนื้อสีแน่นมากนะคะคือแบบสีมันเข้าให้สีที่ชัดเลยอะแล้วก็แบบเนื้อมันเนียนนะคะไม่ได้แบบตกเป็นร่องนะ สีนี้สวยนะคะคือทาออกมาแล้วมันเป็นสีที่เก๋ดีแล้วก็ถ้าเกิดแต่งหน้าแบบจัดๆหน่อยแล้วก็ทาลิปสีนี้นะโหยเลิศเลยนะคะไปเที่ยวไปปาร์ตี้ได้เลยนะก็เนี่ยทาออกมาแล้วเป็นประมาณนี้แล้วก็กบปากคล้ำๆได้มิดเลยนะคะสีนี้เห็นไหมพอทาแล้วดูฟันขาวขึ้นด้วย เออ ทีนี้นะคะเราก็มาสรุปกันนะคะว่ารองพื้นของ Makeup Forever รุ่นนี้นะคะรุ่น Water Blend เนี่ยผิวแทนใช้แล้วรอดหรือเปล่านะคะคือสำหรับผิวลิกนะใช้แล้วรอดนะคะไม่เทานะแต่ว่าอยากได้สีที่เข้มกว่านี้สักสองเฉดนะคือเห็นเขามีหลายสีเหมือนกันนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยจะไปซื้อมาเพิ่มอีกสีหนึ่งแล้วก็มาผสมกันนะคะเพราะว่าลิกชอบเนื้อสัมผัสของเขานะเนื้อสัมผัสมันบางเบาดีนะคะแล้วก็มีความเป็นน้ำแบบที่เยอะมากคือทาแล้วคือทาง่ายแล้วก็เวลาที่ทาไปที่ผิวอ่ะมันให้สัมผัสที่บางเบาแล้วก็แห้งเร็วนะคะไม่เป็นคราบนะคะแต่อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่า เขายังทำไม่โอเค คือมันมันไม่ได้กลบรอยคล้ำรอยดำนะเรียกว่ารองพื้นนี้เหมาะคนที่ไม่ได้มีปัญหาผิวมากนะคะ เหมาะคนที่มีผิวดีอยู่แล้ว แล้วก็ต้องการการทารองพื้นที่บางเบา แล้วก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีรอยดำมีรอยสิวชัดเจนเนี่ย รุ่นนี้ก็ไม่ตอบโจทย์นะ เพราะว่าเขาไม่ได้ปกปิดอะไรเลยนะคะ ของทั้งหมดที่พูดในคลิปนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่เว็บ sephora dot co dot th นะคะ หรือว่าจะซื้อที่ช็อปทุกสาขาเลยนะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยอะไรนะคะ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์ถามมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากรู้ว่าต้องสั่งซื้อยังไงเนี่ยสามารถกดดูใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ข้อมูลทุกอย่างการสั่งซื้อไว้ให้นะคะใต้คลิปนี้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ